วันแรกจนถึงปัจจุบันผมไม่เคยเห็นหน่วยงานของทางเทศบาลหรือแม้กระทั่งสท.ซึ่งใกล้ชิดกับเรา
ครับ ครับ
ไม่มาเลย
อ๋อ
อันนี้คือกล้าพูดนะฮะผมมีพยานนะครับ
ครับ
พอถึงเวลาน้ำลง กลับกลายเป็นผมที่ผมต้องเฝ้าของ
อืม
นะครับผมตรงข้ามเป็นร้านอาหารเป็นร้านหมูกระทะ
ครับ
นะครับโจรมาผมต้องวิ่งไล่โจรเอง
โอ้
ผมมีพยานนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริง
ครับ
อันนี้พี่อยู่ตรงไหนคะ
ผมอยู่ตรงถนนลาดอุทิศครับผมบริเวณหมูกระทะเรือนเพชร
ครับ
นะครับผมตรงต้นทางเลยใกล้ๆกับ พาณิชย์
ค่ะ
นะครับผม
ครับ
ใกล้ๆอุโมงค์อะฮะ ผมกล้าพูดเลยครับว่าผมไม่เห็นสท.หรือแม้กระทั่งท่านนายก
ครับ
ต้องขออภัยนะครับที่ผมท่านอาจจะไม่พอใจนะครับผมพูดเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
ครับ
ข้าวกล่องน้ำสักหยดผมก็ไม่เคยได้
ครับ
นะครับผมสิ่งที่ผมได้รับความช่วยเหลือแรกๆเชื่อไหมครับเป็นใครเป็นหน่วยงานเอกชนจากบริษัทต่างๆหรือแม้กระทั่งช่องทีวีต่างๆเอาข้าวเอาน้ำมาให้ผมสาบานเลยครับเอาให้ชิบหายเลยผมกล้าพูดเลยครับผม นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับขอให้พวกคุณนะครับทางหน่วยงานเทศบาลนะครับ
ครับ
หรือว่าอำเภอหรือจังหวัด ตั้งใจทำงานนะครับต่อให้พักเที่ยงหรือไม่พักคุณก็ต้องทำมาก่อนเวลาคุณก็ต้องทำ
ครับ
นะครับผมมันไม่ใช่เวลาที่คุณมาอ้างว่าเวลาราชการมันไม่ใช่นะครับ ผมยืนยันนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าคนแถวบ้านผม ปกป้องผมนะครับผมต้องวิ่งไล่โจรเองผมต้อง ยกของยกอะไรยังไม่นับรวมความเสียหายกับของที่ผมได้
ครับ
คิดต่อเองแล้วกันผมกล้าพูดเลยครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้เจอสทแล้วเราไป
เจอแล้วครับผมก็เลยต้องติต้องติงยอมรับว่ามีอารมณ์
แล้วเขาบอกว่ายังไงไหมคะ
เขาบอกว่าเขาประสานงานคำถามคือคำว่าประสานงานอ่ะ แล้วทำไมผมไม่เห็นเอาตรงนะข้าวกล่องน้ำดื่มที่สกรีนคำว่าเทศบาลไม่มีเลยครับ
อืม
หลักฐานคืออะไรนั่นแหละฮะ
คือตอนนี้คือเรา
ชาวบ้านอยู่กันยังไงอะคะ
อ๋อ คุณครับน้ำเน็ตไฟไม่มี กินน้ำฝนครับ ข้างบ้านเขาบอกว่าขอน้ำสักขวดให้ลูกเขาได้กินยา ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ต้องช่วยเหลือกันเอง
ช่วยเหลือกันเองครับ
เราอยากสะท้อนยังไงไหมเพราะว่าตอนที่เขาหาเสียงหรืออะไรไงไหม
โอ้โห เอาง่ายนะวันที่คุณมาหาเสียงอ่ะคุณมาเดินเข้าบ้านผมได้คุณมาหาชุมชนผมได้ผมยังจำได้เลยโมเมนต์ที่คุณมาแจกคุณยื่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่วันนี้ผมเดือดร้อน
ครับ
วันนี้ผมวิกฤต คุณไม่มา
อื
ตอนหาเสียงมีประโยคไหนที่เขาพูดหรือให้ความมั่นใจกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม
ม ที่เราตัดสินใจเลือกนะครับพี่ที่ทำให้เรามั่นใจประโยคที่เขาพูดกับเราตอนนั้น
หวังให้เขาเป็นตัวแทน
คือหวังให้เขาเป็นผู้แทน
ครับ
แล้วเราก็มองว่าเขาว่ามีประสบการณ์ไอ้นี่พูดถึงท่านนายกนะครับต้องขออภัยแล้วก็ในส่วนของสท.ผมมองว่าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ แต่เป็นคนหนุ่ม
ครับ
ที่คุณไม่กล้า
อืม
เขามีการมาให้ความหวังชาวบ้านตอนหาเสียงยังไงไหมคะ
ถ้าความหวังอ่ะผมไม่ทราบครับเขารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเขาไม่ได้ต้องการมาจะเป็นเหมือนแบบเป็นทีมงานอ่ะแต่ว่าเขาต้องการเหมือนว่าเป็นแบบว่าฝ่ายค้านเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนอิสระ
อืมเหมือนกับว่าจะให้มันเหมือนกับชาวบ้านก็คิดว่าถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะได้มาแก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะ
ใช่ประมาณนั้นนะ
อืม
ก็ถามว่าณวันตั้งแต่เลือกตั้งไม่เคยเห็นเขาอ่ะ
ครับ
ไอเราก็ไม่ได้ว่ากันแต่วันที่ถึงเวลาวิกฤตจริงๆอ่ะ
ครับ
คุณไม่โผล่มาเลย
หลายคนอาจจะบอกว่าเออก็ทั้งหาดใหญ่ท่วมกันหมดทุกคนโดนกันหมดเลย
คือคำว่าทั้งหาดใหญ่อ่ะแต่ที่เนี้ยผมจะกล่าวถึงสท
อืม
อืม
สุคุณอ่ะใกล้ชิด ประชาชนในเขตของคุณอ่ะมากที่สุด
อืม อืม
อารมณ์คล้ายๆกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ครับ
อืม
นึกออกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าผู้ว่าไม่มาเราเข้าใจได้ว่ามันทั้งจังหวัดแต่เนี่ยคุณเป็นแค่สทเขตของคุณคุณรู้ทุกซอย
ครับ ครับ อืม
คุณไม่มาได้ไง
อืม
แล้วคุณมาอ้างประสานงานโอ้พี่ขอโทษนะผมก็พูดได้
ครับ
ผมนั่งอยู่สำนักงานประสานงานผมก็พูดได้แล้วทำไมคุณไม่นึกถึงเราอ่ะ
พอเจออย่างนี้ชาวบ้านท้อแท้ใจไหมพี่กับสิ่งที่เราพบเจอตอนเนี้ย
อย่าว่าท้อแท้เลยครับผมว่าคุณไปแถวบ้านผมอะผมว่าผมก็นี่ผมเย็นมากแล้วนะแถวบ้านผมก็ด่าเจ็บกว่านี้อีกผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ครับ ครับ หรือ
ที่บอกว่าอยู่ในขั้นตอนประสานงานในช่วงวันน้ำท่วมพอน้ำลดแล้วน้ำแห้ง
ไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นเลย
ไม่เห็นครับกล้าพูดเลยครับ
ก็ยังประสานงานอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่เห็นเลยครับประสานงานคืออะไรครับ
อืมคือไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
มาถึงทุกวันนี้ก็ไม่
ณวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
น้ำลดไปหลายวันแล้วก็ไม่เห็น
ไม่เห็นจ้ะพี่กล้าพูดพาพี่ไปถือพระก็ได้พี่ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม ครับโอเคครับพี่